ความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนคือเป้าหมายหลักที่เทศบาลนครนนทบุรีได้ให้การดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในชุมชนให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยการนำของนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีได้ตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมจึงพัฒนารูปแบบระบบการจราจรและรักษาความปลอดภัยแบบบูรณาการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดหรือ ซี ซี ที วี บริเวณแยกต่างๆให้ครอบคลุมพื้นที่เสี่ยงภัยในเขตเทศบาลเพื่อเพิ่มระดับการเฝ้าระวังการก่ออาชญากรรมตรวจสอบและติดตามเหตุการณ์ฉุกเฉินสร้างความรู้สึกปลอดภัยให้กับประชาชน โดยมีห้องควบคุมการทำงานของระบบทั้งหมดอยู่ที่ศูนย์ควบคุมสามารถดูภาพผ่านกล้องแบบควบคุมการเคลื่อนไหวได้และแบบคงที่จำนวน แปดสิบสอง จุดซึ่งเชื่อมโยงระบบรักษาความปลอดภัยได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพและทันต่อเหตุการณ์ สำหรับระบบดังกล่าวจะช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบสถานการณ์อาชญากรรมในพื้นที่และสามารถเข้าป้องกันระงับเหตุที่เกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงทีทำให้ช่วยลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินรวมทั้งสร้างความมั่นใจอุ่นใจให้แก่ประชาชนในเขตพื้นที่ได้เป็นอย่างดี